สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียนเรื่อง หลักการสร้างภาพเคลื่อนไหว ซึ่งการสร้างภาพเคลื่อนไหวหรือแอนิเมชันในปัจจุบันกำลังเป็นที่นิยมเป็นอย่างมาก เดี๋ยวเรามาลองทำความรู้จักกันว่าภาพเคลื่อนไหวมีความหมายและประวัติอย่างไรบ้าง ไปดูกันค่ะ สำหรับประวัติการเกิดภาพเคลื่อนไหวหรือแอนิเมชันที่เก่าแก่ที่สุด ได้มีการบันทึกไว้ว่าถูกค้นพบอยู่ที่ประเทศอิหร่าน และภาพแอนิเมชันที่เก่าแก่ที่สุดที่ค้นพบ เป็นลวดลายที่ถูกเขียนลงบนชามโบราณ แสดงรูปภาพแพะกำลังกระโดดขึ้นไปกินใบไม้ ซึ่งมีอายุมากถึง ห้าพันสองร้อย ปี และในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อย ภาพยนตร์แอนิเมชันที่ได้รับการยอมรับว่าเป็นเรื่องแรกของโลกนั้น ถูกถ่ายทำและวาดขึ้นโดยเจมส์สตาร์ทแบล็กตัน เป็นภาพยนตร์แอนิเมชันที่ใช้การวาดผสมกับการแสดงของคนจริงๆ และต่อมาในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเจ็ด แม็กไฟเชอร์ได้สร้างภาพยนตร์แอนิเมชันขึ้น ซึ่งมีเพียงภาพเคลื่อนไหว ไม่มีเสียงประกอบ โดยมีชื่อเรื่องว่า Popeye the Sailor กระทั่งในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า วอลต์ ดิสนีย์ ได้ผลิตภาพยนตร์การ์ตูนที่มีชื่อเสียงขึ้น โดยมีชื่อเรื่องว่า Alice in Cartoonland ขึ้นเป็นเรื่องแรก และวอลต์ ดิสนีย์ยังคงพัฒนาภาพยนตร์การ์ตูนยอดฮิตอีกหลายเรื่องในปัจจุบัน ซึ่งเรื่องที่เป็นที่รู้จักเป็นวงกว้างคือ มิกกี้เมาส์ เราได้ทำความรู้จักเกี่ยวกับภาพยนตร์แอนิเมชันในต่างประเทศกันแล้วนะคะ ต่อไปเราลองมาดูกันว่าแอนิเมชันในประเทศไทยมีประวัติความเป็นมายังไงกันบ้าง หลายๆคนอาจจะไม่ทราบว่าภาพยนตร์แอนิเมชันเรื่องแรกในประเทศไทยนั้น ไม่มีการถ่ายลงบนแผ่นฟิล์ม แต่เป็นภาพยนตร์การ์ตูนแบบตัดหรือคัตเอาท์ที่มีตัวพระตัวนาง เป็นการ์ตูนขยับเคลื่อนไหวได้ทั้งสองแขน สามารถขยับปากได้ กระพริบตาได้ ลองเดากันดูสิคะว่าการ์ตูนที่พูดถึงคืออะไร ใช่แล้วค่ะ คือหนังตะลุงที่มาจากถิ่นปักใต้นั่นเอง และอาจเพราะประเทศไทยยังขาดผู้ที่มีความรู้และประสบการณ์เกี่ยวกับการผลิตภาพยนตร์การ์ตูน อุตสาหกรรมแอนิเมชันบ้านเราจึงไม่มีการพัฒนาเป็นชิ้นเป็นอันนัก จากนั้นในปีพศสองพันห้าร้อยสิบเก้า ประยุทธ์เงากระจ่างได้เริ่มผลิตภาพยนตร์การ์ตูนเรื่องสุดสาคร ซึ่งเป็นตัวละครเอกตัวหนึ่งจากวรรณคดีไทย เรื่องพระอภัยมณี บทประพันธ์ของท่านสุนทรภู่ โดยคัดเลือกมาจากเรื่องราวเพียง สาม ตอนเริ่ม ตั้งแต่ต้นกำเนิดสุดสาคร สุดสาครเข้าเมืองการาเวก และสุดสาครตามหาพ่อ และภาพยนตร์การ์ตูนเรื่องนี้ยังได้ไปร่วมในงานมหกรรมภาพยนตร์ที่กรุงไทเปประเทศไต้หวันอีกด้วย ในครั้งหน้าเราจะมาลองทำความรู้จักเกี่ยวกับประเภทของแอนิเมชันกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ
เย้!